ผมผมฟังพี่ไพศาลพูดแบบนี้แล้วผมก็งงนะว่าอ่ะในเมื่อรัฐบาลเนี่ยต้องไปไปกู้ยืมเงินจากธนาคารพาณิชย์โดยขายขายพันธบัตรเพื่อเอาเงินมามาจ่ายเงินเยียวยาให้กับประชาชนแต่ขณะเดียวกันแบงก์ชาติเนี่ยก็มีเงินอีกสี่แสนห้าแสนล้านเอาไปปล่อยซอฟท์โลนผ่านธนาคารพาณิชย์เอ๊ะมันตรงนี้มันยังไงถ้าเกิดธนาคารพาณิชย์รับเอาซอฟท์โลนจากแบงก์ชาติแล้วก็มามาซื้อพันธบัตรรัฐบาลเนี่ย
นะฮะ
มันจะเป็นยังไงครับพี่อาจารย์
อ่าไม่ได้ไม่ได้อันนั้นต้องมีต้องมีต้องมีระบุลูกค้าชัดเจนทำโครงการมาให้เขา
ไม่ได้ใช่ไหม ครับ
เพราะมันเป็นการปล่อยต่อ
อ่าฮะ
อ่าต้องมีชื่อลูกค้าที่เป็น
อ่าฮะ
เอส เอ็ม อี ครับจะปล่อยใครเท่าไหร่อะไรยังไงเท่าไหร่
ครับอืม
อ่า ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าตัดตอนกันฮะมันมันเป็นเป็นต่อเนื่องนะฮะ
อ่าฮะ ครับ
อ่าเขาว่างั้นนะ
อ่าฮะ ครับ
<laughs> ครับ
ไปไปไปมามาไอ้เงินเยียวยาเนี่ยตัวเลขล่าสุดที่เขาเคาะกันก็คือสามแสนเก้าหมื่นล้านบาทนะพี่ไพศาลใช่ไหมจากจากเริ่มต้นสามล้านคนขยับมาเป็นเก้าล้านแล้วมาสิบหกบวกกับเกษตรกรอีกสิบเป็นยี่สิบหกล้านจะมีต้องต้องการวงเงินสนับสนุนสำหรับ เงินเยียวยาเนี่ย
น่าจะประมาณสี่สี่แสนล้านใช่ไหม
ประมาณ สี่แสนล้านนี่แหละสามแสนเก้าหมื่นล้านถึงสี่แสนล้านบาทนี่แหละนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังยังมีแต่ตัวเลขยังไม่มีตัวเงินให้จับต้องได้
อืม ครับ
เพราะว่าจึงต้องไปไปขวนขวายหามานะครับ
ครับ
โอ้แต่ตอนนี้มันก็รัฐบาลนี่ถังแตกอย่างหนักหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่า ปีกหนึ่งจ่ายเงินเยียวยาอีกปีกหนึ่งเนี่ยทางกองทุนประกันสังคมก็ทวงเงินยิกยิกยิกเหมือนกันนะว่าเฮ้ยจะต้องเอาเงินไปจ่ายจ่ายสำหรับคนประกันว่างงานที่ตกงานเนี่ยที่เขา ถูกหักเงินสมทบแล้วจะต้องเอาไปจ่ายให้เขาเนี่ยตามมาตราสามสิบสามเนี่ยก็ดูเหมือนจะจะอีลักอีหลัวอยู่ไม่มีสตังค์จะไปจ่ายเนี่ยมันกลายเป็นยื้อกันไปยื้อกันมาอย่างเงี้ยนะครับ อ่าฮะ
ปัญหาความล่าช้าเนี่ยจะเป็นอีกโจทย์หนึ่งที่ที่จะกลายเป็นเรื่องที่จะถูก
ครับ
จะถูก โจมตีวิพากษ์วิจารณ์ครับ
ครับ อืมอ่าฮะ
ทั้งทั้งประกันสังคมและก็ทั้ง เราไม่ทิ้งกัน
ครับ
นะเรื่องความล่าช้าเพราะว่ามันจะมีผู้ที่ถึงว่าแน่ใจแล้วว่าจะได้รับเงินนะนะแต่ว่าอาจจะต้องรอกันไป
เออ ครับ
นะมันมันจะไม่มากันตามกำหนดเวลาเสียทีเดียว
อืม
เพราะว่า พ้นจากล็อตล็อตหนึ่งเดือนแรกไปแล้วเนี่ยนะ เดือนต่อๆไปเนี่ยมันต้องรอมันต้องรอเรื่องเงินกู้ล้วนๆแล้ว
ครับ อ๋อ
นะส่วนใหญ่ต้องรอเงินกู้ล้วนๆหนึ่งล้านล้านเนี่ยนะประมาณสี่
ครับ อ่าฮะ
ประมาณสี่แสนล้านใช่ไหมเพื่อกู้มาเยียวยาดูแลกัน
อืมใช่ ครับ
ครับ
อืม
ส่วนส่วนประกันสังคมนี่ผมไม่แน่ใจว่าคุณคุณศักดิ์ชัยคุณสุปันก็เคยวิเคราะห์ว่าเขาน่าจะดูดูแล้วน่าจะกระเป๋าฉีกไม่น่าจะมีเงินพอนะแต่เขายืนยันว่าเขาพอ
ครับ คือ
เขาพอแต่ว่าตอนนี้ก็คือข้อเท็จจริงก็คือ ล้านกว่าคนที่ต้องจ่ายเพิ่งจ่ายไปได้ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ใช่
ซึ่งซึ่งมันก็ผ่านมาแล้วประมาณเดือนนึงเขาตกงานประมาณเดือนนึงแล้วนะ
อืม
อันนี้มันก็เป็นปัญหาอยู่
ครับ